ยกครับอยากให้พูดถึงสถานการณ์ในโควิดที่โรงเรียนอนุบาลเนี่ยครับเป็นยังไงครับ
อ๋อโควิดที่ระบาดอยู่ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ที่โรงเรียนอนุบาลเนี่ยครับ
ครับผม ครับตอนนี้ก็พอดีมีเคสของทางคุณครูที่เขามาเพิ่งมาทำงานใหม่ๆนะครับ
อืม
ก็เลยเกิดการแพร่เชื้ออะไรประเภทนี้นะครับ
อืม
ทางเทศบาลก็ได้ จัดเตรียม ประสานกับทางอำเภอแล้วก็ทางโรงพยาบาลได้จัดทำโรงพยาบาลสนามที่นี่นะครับเพื่อเป็นการดูแล น้องๆนักเรียนที่เป็นคลัสเตอร์เขาเรียกว่าคลัสเตอร์นี้เป็นคลัสเตอร์ฟันน้ำนมนะครับก็เลยต้องดูแลพิเศษหน่อยนะครับก็เลยใช้สถานที่ของโรงเรียนนะครับเพราะว่าเด็กเด็กนี้จะคุ้นเคยกับโรงเรียนนะครับเราก็เลยต้องใช้สถานที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับผมก็ได้ประสานทาง หลายๆหน่วยงานนะครับมา ร่วมบริจาคนะครับเพื่อดูแล เด็กน้อยเด็กแล้วก็ผู้ปกครองนะครับที่ คาดว่าจะติดเชื้อนะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็จะทำการควบคุมอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
อยู่ที่จุดนี้เลยครับ
ครับผม
ยอดประมาณเท่าไหร่ครับท่านนายก
ตอนนี้ยอดคร่าวๆก็น่าจะประมาณอยู่ที่46นะครับ
ที่ผม
ครับผม
คิดว่าอุปกรณ์การไอ เครื่องดื่มนมพวกอะไรอาหารการกินพอครับ
ครับน่าจะเพียงพอครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาร่วมสมทบแล้วก็ร่วมบริจาคอยู่ครับตอนนี้นะครับ ครับแพทย์เตรียมอะไรลงมาดูแลเป็นประจำอยู่ครับตอนนี้
และเด็กเด็กก็พักเป็นโรงพยาบาลสนามที่นี่เลย
ครับเด็ก ครับเด็กตอนนี้ร่าเริงดีครับมีความสุขดีครับ ครับตอนนี้เด็กปลอดภัยครับทุกคนครับก็อยากฝากถึงผู้ปกครองนะครับไม่ต้องกังวลนะครับในเรื่องของเด็กนะครับเด็ก ที่นี่นะครับก็ถือว่าปลอดภัยทุกคนนะครับ
เด็กมันคุ้นเคยอยู่ในโรงเรียน
ครับ ครับ
พูดถึงสถานการณ์ในเด็กนักเรียนติด ที่โรงเรียนอนุบาลดงหลวงเป็นยังไงครับ
ครับกราบเรียน ทุกท่านให้ทราบนะครับสถานการณ์ที่โรงเรียนอนุบาลดงหลวงนะครับก็มี เด็กนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองติดเชื้อประมาณ 40 คนนะครับทางศูนย์ปฏิบัติการควบคุมโรคติดต่ออำเภอดงหลวงก็ได้มีการประชุมกันแล้วก็วางมาตรการดังนี้นะครับ ก็คือให้ทางโรงเรียนอนุบาลหยุดการเรียนการสอน ประมาณ 14 วันนะครับจนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ให้ทางโรงเรียนอนุบาลมุกดาหารนั้นเป็นศูนย์รักษาผู้ปกครองและเด็กนักเรียนนะครับ Bubble and Seal นะครับแล้วก็ให้ ทุกกิจกรรม ในเขตตำบลดงหลวงนั้น ไม่ให้มีการจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันนะครับยกเว้นงานศพนะครับให้ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างถูกต้อง และทางผมก็ให้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อพปรของเทศบาลตำบลดงหลวงนั้นช่วยกันอยู่เวรยามนะครับส่วนภายในนั้นจะให้ทางโรงพยาบาลดงหลวงนั้นเป็นผู้ดูแลรักษา เด็กนักเรียนและผู้ปกครองอย่างใกล้ชิดครับผมก็เรียนสถานการณ์ ข้อมูลเบื้องต้นให้ทราบประมาณนี้ครับ
ครับในการช่วยเหลือเป็นยังไงครับ
ทางผมได้มอบ อุปกรณ์ถุง ยางชีพนะครับให้แก่ แล้วก็ให้ทางผู้ปกครองทางชุมชนนั้นก็ทางโรงเรียนก็ได้หาอาหารนะครับ เพื่อทำอาหารประกอบเลี้ยงให้แก่เด็กนักเรียน ที่อยู่ในระหว่างการรักษานะครับก็มี เจลล้างมือแล้วก็มีแมสนะครับวัสดุทางการแพทย์ให้การสนับสนุนครับผม ครับผม